เอาเรื่องวันที่เกิดขึ้นก่อนครับคุณหญิงหมอฮะคุณหญิงหมอ
อืม อืม
เจอคนเข้ามาชี้หน้าครั้งแรกเนี่ย
อืม
เราคุณหญิงหมอตอนนั้นรู้สึกอะไรยังไงบ้างครับ
อืม อืม
ถามรู้สึกก็คงจะตกใจแปลกใจแต่ว่าไม่ได้มากนะ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันเหมือนมีใครเคยเตือนเอาไว้อยู่ก่อนแต่
ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ที่เมืองนอก
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งกันแรงเหลือเกิน
ครับ
แต่ว่าที่นั่นก็คือว่าเผอิญเวลา เราเจอเขาใช้คำต่ำ
ครับ
อ๋ออืม
ๆมันหมอก็จะนิ่งไปเลยนะคะว่า
อืม
ไม่คิดจะคุยด้วยเลยอะไรแบบ
อ่า
เพราะนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายค่ะ
อืม
อืมนะฮะแต่ว่าวันที่เขามาชี้หน้าเราเขา
อืม อืม
กำลังไลฟ์สดเลยเนี่ย
อืม
มีการอธิบายมีการชี้แจงอะไรกับเขาบ้างไหมครับ
ครับ
ตอนแรกพยายามจะถามว่าทำไมอะไรเงี้ยบอกไม่มันเขาพอดีเขาจะพูดว่าไม่ต้องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อตัดบทเราเลยว่างั้นอืม
เราก็ รู้แล้วว่าโอ้ กรณีแบบนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้
ครับ
อืม
ก็แยกจากกันดีกว่าในประมาณนี้ค่ะ
เขาไม่พร้อมที่จะรับฟังเราว่างั้นเนี่ยนะเราก็แยกเลยดีกว่าอืมฮะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยไลฟ์สดมาตั้งแต่ตอนเขาขับรถนะฮะแล้วก็ผลุสวาทคำหลากหลายมาเลยนะฮะจนมาถึงที่ร้านนี่เขาก็มุ่งตรงมาที่
อืม อืม
ในกลุ่มของคุณหมอเลยแหละครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่าจริงๆวันนั้นเราเนี่ยไป ลงที่สกายลากูนค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็ไปเจอคนไทยผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
มาดูแลดีแล้วก็
ครับ
เราก็คุยกันเขาก็แนะนำว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อย
อืม อ่าฮะ
ครับ
นะคะแล้วเราอยู่ใกล้ๆเพิ่งจะออกจากสกายลากูนแล้วก็มาที่นี่
ครับ
ครับ
ทีนี้ ไปในร้านเนี่ยคนนี้ไม่อยู่ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ในร้านเกิดไม่มีลูกค้าเลย
อ่า
ในขณะที่เรากำลังจะขึ้นสั่ง
อืม
รายการอาหาร
ครับ
คนนี้ก็วิ่งเข้ามาทางประตู
นะฮะ
อืมอืม
นะคะแล้วก็ เหมือนกับไลฟ์สดมาเลย
ครับ
อืม
ตอนนั้นเราไม่เห็นว่ามีอีกคลิปหนึ่งค่ะ
อืม
ครับ
หลังจากจบแยกกันไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอะไรจน อ้าวมันมีคลิปแฮะ
อ่า
ก็คือหมายความว่าเขาไปโพสต์
อืม
ทั้งสองคลิปใน
ครับ
สื่อโซเชียล
อ่าฮะ
อืม
ก็เลยได้เห็นว่าเขาเข้ามาก่อน
อ่า
ตอนนั้นเราก็เลยยังเอ๊ะใครโทรบอกเขา
อืม
คือนึกไปในร้านมันก็ไม่มี
อือฮึ
อืม
ก็อันนั้นคือณวันนั้นค่ะแต่พอมาวันนี้ค่ะคนไทยในไอซ์แลนด์ก็ช่วยกัน
ครับ
ครับ
อืม
ดูว่าเอ๊ะเป็นอะไรคาดว่า
ยังไงครับ
ก็เขาก็เลยหมายความว่าเป็นคนที่ เรียกว่าการเมืองขึ้นสมองอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ที่ได้ฟังจากคนที่ เขาเขียนมาให้เนี่ยก็คือเป็นสายล้มเจ้าคือชอบเขียนรุนแรงมากเพราะอยู่เมืองนอกมันไม่ได้ใครไปจัดการนะคะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
ก็เลยทำให้เราสงสัยว่าใครเนาะเป็นคนโทรบอก
อือฮึ
อืม
ก็วันนี้มีข้อมูล เริ่มส่งมาแล้วก็ลงใน Facebook แล้วค่ะว่า สรุปว่าผู้หญิงไทย คนที่หมอไปใช้พวกเราไปใช้บริการ
ครับ
อ๋อเป็นคนให้ข่าวอือฮึ
น่าจะ เป็นคนที่ส่งสัญญาณเพราะว่า
อืม
คงมีมันเป็นไปไม่ได้ยากไม่ยากมากที่ถ้าหมอไม่เล่าแล้วใครจะไปรู้ใช่ไหมคะที่
อ่าใช่ฮะ
อืม
เราไม่ได้เล่าอะไรเลยทำไมเขารู้ได้เขาก็ไปสืบๆกันนะคะ
อืม
ครับ
อืมแสดงว่าคนที่ดูเหมือนต้อนรับขับสู้เราอย่างดีคุยกับเราอย่างดีก็อีกทางหนึ่ง <laughs> ก็ไปโทรบอกทางนี้เลยว่างั้นเนี่ยนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอะไรงั้นนั่นคือที่เกิดขึ้นตอนคืนนั้นค่ะ
อืม
ครับครับแต่ว่าพอคุณหมอกลับมาแล้วเนี่ยคุณหมอมาอธิบายว่าคุณหมอจะไม่เอาเรื่องคุณหมอจะไม่ฟ้องร้องเหรอครับจนถึงณวันนี้ยังคงเห็นอย่างนั้นอยู่ไหมครับ
อืม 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 อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มันเสียเวลาคือเราเคยเห็นกระบวนการยุติธรรม สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ไม่เสียเวลาไหมอ่ะ
ครับ
อืมอืม
ยากมากเลยอ่ะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินจ้างทนาย
ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็เสียความรู้สึกที่จะต้องมานั่งอะไรคือหมอไม่เคยคิดว่าจะเอากระบวนการยุติธรรมในการแก้ปัญหา
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยไม่สนใจที่จะไปฟ้องแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องธรรมะค่ะ
อือฮึ ครับ
ครับ
คือ ด้วยความที่ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จะโดนนินทา
ครับ
โดนให้ร้าย
ครับ
ทั้งทางตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อืม มาโดยตลอดนะอืม
ทั้งรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรง
อืม อืม
มาตลอดแล้วเราก็เลยพยายามดูว่าวิธีใดที่จะอยู่กับมันได้
อืม
หมอพบทางเนี้ยมานานแล้วก็คือไม่เอาตัวเราไปรับค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
ครับ
มันพอฝึกไปเรื่อยๆใจมันก็จะนิ่งค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแล้ว
อืม
เหมือน
ก็เลยไม่
ที่คุณหมอบอกใช่ไหมพัสดุที่ส่งมาหาเราแล้วเราไม่
อยาก
อืม
รับเนี่ยมันก็ต้องตีกลับไปหาคนส่ง
อ่าตีกลับ
อั
อืม
นนี้ต้องเรียนว่าอย่างนี้เพราะว่าเห็นมีคนไปบอกว่าพระพุทธเจ้าสอน ไอ้พวกคนเราสมัยนี้พอมันเกลียดมันจะหาวิธี แงะเรื่อยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อันเนี้ยพระองค์หนึ่งซึ่งเผอิญไปบรรยายธรรมร่วมกันคือหมอไปบรรยายอสุภะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วท่านก็เลยพูดให้ฟัง
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะในการสนทนาธรรมคนฟังท่านเลยบอกว่าไอ้เรื่องทั้งหลายที่มาเข้าตัวเรา
อืม
ที่ทำให้เราทุกข์ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ให้คิดในหลักนี้ที่เหมือนพัสดุ
อืม
เวลาฟังเรารู้สึกว่า ง่ายดี
อืม
ก็เลยเอามาเหมือนกับเอามาเปรียบเทียบให้ฟัง
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ครับครับโอ้แต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายท่านคุณหมอต้องเอาเรื่องนะฮะ
อืม <laughs> เออ
มันเกี่ยวเรื่องกับกรรมของเขานะฮะแล้วก็ไอ้จ้างทนายที่
อ่า อ่า
ฝรั่งฟ้องเขาเลยหรือเปล่าเนี่ยคุณหมอบอกว่าขอให้
อืม
ไม่เลยค่ะ
จบเท่านี้ นะฮะ
อืม
ขอไม่เลยค่ะเพราะว่าในชีวิต ไม่เคยเลือกวิธีนี้แล้วหมอกำลังต้องใช้วิธีนี้
ครับ
อืม
มันเห็นเลยว่าอย่าไปทำเลยถ้าไม่จำเป็น
อือฮึ
อืม
คือตอนนี้ก็คือที่โดนปปช.ฟ้องอะ
ครับ
อืม
เป็นอันเดียวที่กำลังใช้
อ่า
อ่าฮะ
มันเหนื่อยเรามากกว่าว่างั้นเถอะค่ะ
ครับครับครับแล้วคุณหมอมองยังไงฮะคนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองแล้วทำแบบเนี้ย
อืม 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 ใช้ความรุนแรงความก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมองยังไงอ่ะ
ใน
อืม
ปัจจุบันเนี้ยค่ะโลกมันเปลี่ยนไปเพราะว่า
ครับ
เราเหมือนเวลาเราปูผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจากตู้
นะฮะ
เราไม่เคยเอาธรรมะปูไว้ล่างสุด
ครับ
อ๋อ
คือธรรมะเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราควบคุมสติ
อืม
ควบคุมความรักโลภโกรธหลงได้หมด
ครับ
ครับ
ที่เราไม่ปูมันเอาไว้นะเพราะว่าไม่ปูเพราะอะไรสอนก็ไม่สอน
อืม ครับ
คนทำเป็นตัวอย่างก็ไม่มี
อืม
อะไรพอมันมาเจอ ในสังคมอะค่ะ
ครับ
มันก็จะเกิดการตอบสนองในแบบที่เป็น
ครับ
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม
เพราะเราก็นั่งมองศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ไง ก็ไม่อยากจะเป็น คนที่มีลักษณะเช่นนี้ ตอนนี้พอมันสังคมมันเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าว่าคนนี้
อืม
คนหนึ่งเป็นพวกเดียวกัน
ยอมไม่ได้อืม
แทนที่จะดูประเด็นนะไม่ได้จะต้องลุกขึ้นไปแคะ
อืม
ไปขุดอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้อยู่แต่ว่าดูเหมือนว่าเป็นฝั่งตรงข้ามฉันฉันก็ซัดอืม
ใช่ใช่ค่ะ
ขอแปลว่าคนที่ถูกต่อว่าเป็นคนฝั่งเดียวกับฉันไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกฉันก็ต้องช่วยว่างั้น
ก็ ไม่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยเห็นคนที่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าที่ได้เห็นมากๆชัดนี่ก็คือว่าโซเชียลเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
มันเป็นที่ หลบ ของถ้าจะว่าไปจริงๆมันเหมือนผู้ไม่กล้า
อ่
อ่า
เพราะว่าการเอาผิดก็ยากใช่ไหมคะ
า
ครับ
ครับ
มันไม่แสดงตนมันก็เลยกลายเป็นแหล่งซ่องสุมถ้าจะพูดเปรียบเทียบเป็นเหมือนโจรอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
มันก็กลายเป็นแหล่งซ่องสุมที่ผู้คนที่เอาไว้ด่าทอคนอื่นเอาไว้แกล้งอะไรประมาณนี้
อืม อืม
จะเข้าไปอยู่ซ่อนอยู่ในนี้เนี่ยอันนี้คือเจอในยุคหลังเนี่ยเยอะมากค่ะ
อืม
คุณหมอมองยังไงครับว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราเคยเห็นต่างกันได้ไม่มีปัญหาอะไรเอ้าวันนี้ไปเลือกตั้งผู้ว่า
อืม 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 อืม
คุณเลือกใคร
อืม
เลือกพรรคไหน
อืม
จบอยู่แค่นั้น
อืม
แล้วก็อีก4 ปีค่อยมาว่ากันอีกทีดีแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยถ้าเลือกไม่เหมือนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ครอบครัวยัง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แทบจะแตกแยกเลยคุณหมอว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรครับเนี่ย
ใช่เพราะว่า
อืมมันถึงมาถึงจุดนี้
ก็โทษฐานอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ
อืม
ฐานของธรรมะกับฐานของการศึกษาเพราะว่า
อ๋อ
การศึกษาเราไม่ได้สั่งให้คิดวิเคราะห์
อ่า
มันเป็นการศึกษาที่สร้างคนมาเพื่อจะเอาคนเก่งกับคนรวย
ครับ
นะคะแล้วก็เวลาไปสอนก็ท่องท่องท่องไม่ใช่ทำความเข้าใจ
อืม อ่า
อืม
มันคนมันก็เลยเหมือนกับ เปราะ
อ่า
มาแบบเปราะมาแบบกระด้าง
เปราะบางมากขึ้นอืม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเพราะล้มเหลวไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
เสียพลาดท่าไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม
มันเป็นกันไปหมดซึ่งเราทุกคนมีส่วนที่ทำให้มันเกิด
อืม
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สังคม
อืม
แล้วสังคมควรจะมาแก้ปัญหานี้ยังไงฮะ
อืม
เอาเขาบางท่านนะครับคุณหมอฮะบอกว่านี่ไงก็เราไปปราศัย
อืม อืม
เราไปไฮปาร์คนะฮะเราไปขอเสียงเนี่ยเราพูดอยู่ฝั่งเดียวเราพูดอยู่ด้านเดียวนะฮะ
อืม อืม อืม
ว่าเราดีอย่างโน้นเราเป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นนะฮะคนที่ไม่เหมือนเราเป็นอย่างโน้นอย่างนี้
อืม อืม อืม
มันเป็นบ่อเกิดด้วยไหมฮะสำหรับมุมเนี้ยครับ
อืม ครับ
มันก็คงมีส่วนนะคะแต่โดยส่วนตัวมองว่า
ครับ
ก็ถ้าคนนะคะ คนที่เป็นหน่วยสำคัญในสังคมอ่ะ
อืม
มันถูกผลิตมาอย่างเนี้ย นะครับมันก็ยากนะคะที่จะทำอะไรที่จะสามารถบอกได้ว่าต่อไปไม่มีแล้วล่ะเรื่องราวแบบนี้
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าวัตถุดิบที่มาผลิตเป็นตัวบุคคลมนุษย์เราอ่ะ
ครับ
ครับ
มันสร้างเราให้มาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม มัน
ไม่น่าจะทำอะไรได้ค่ะ
ไม่น่าที่จะทำอะไรได้คุณหมอก็ถามว่าความรู้เนี่ยครับว่าสังคมที่เรียกว่าประชาธิปไตยอาจจะเป็นต้นแบบจากอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอมีความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยเขาจะมาลงลึกกันแบบประเทศไทยไหมฮะหมออืม
ถ้าถามว่าต้นแบบเนี่ย
อืม
ทางประชาธิปไตย
อืม
หรือว่าประเทศที่ประชาธิปไตยแข็งแรงไม่มีค่ะ
อืม
ครับ
อ๋ออืม
ไม่มี
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าคนไทย ถูกเหมือนกับถูกหล่อหลอมเรื่องมองประชาธิปไตยเป็นเรื่องเสียงข้างมาก
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วประชาธิปไตยเป็นระบบ การปกครองสมมุติ นะคะเป็นเรื่องสมมุติ
ครับ
อืม
ที่ใครก็ตามที่จะเข้ามาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบริหารแล้วให้สังคมนั้นน่ะมีคุณสมบัติ5อัน
อืม
ก็คือมีเรื่องของ สิทธิมนุษยชนอะไรประมาณนี้
อ่า
ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องจำนวนเสียงที่มากค่ะ
ครับ
อืม
มันเน้นว่าคุณจะต้องมาสร้างสังคมให้มีไอ้5ประเด็นเนี้ย
อ่าฮะ
อ่า
มีความยุติธรรมมี
อืม
สิทธิมีอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือพอเรามองแบบนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้เข้าใจปัญหานี้ว่า
อืม
อืมอืมอืม
สังคมข้างหน้าจะยากเพราะว่าปูพื้นมาไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
ครับครับของเรานี่มีปัญหาเรื่องเขาเห็นต่างจากเราแล้วเราทำใจไม่ได้
อืม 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 อืม
นะฮะแล้วแสดงออกเนี่ย
ใช่
น่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคือปัญหาว่าเราทำใจไม่ได้ไม่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ เราแสดงออกด้วย
ค่ะ
อืม
กับว่าเราไม่เห็นด้วยด้วยวิธีการต่างๆนานา
โกรธขึ้นโมโหโกรธาด่าทออืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันเหลืออีกแล้วประมาณนั้น
ครับ
อืม
ก็ต้องไปไล่ที่เรื่องของนี่เราเรียนรู้คำว่าประชาธิปไตย
อืม กันขนาดไหน
ถ่องแท้หรือยัง
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับแล้วคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มคนที่อาจจะทำแบบนี้อาจจะมีเคสสองสามสี่
อืม อืม
ขึ้นมาอีกอะครับ
ไม่เฉพาะแต่คุณหมอแต่กับคนอื่นด้วยในสังคมนะครับ
ค่ะอันแรกก็ต้องบอกว่าหมออาจจะไม่เอาผิดนะ
อืม
แต่หลายคนเนี่ยเขาก็สนใจ
อืม
นะคะถ้าไปเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้มันจะเป็นแบบหมอที่จะทำให้ทุกคนชะล่าใจและทำอีก
ครับ
อืม
อันที่สองอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งที่เราตาเห็นน่ะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
100%
อ่า
ครับ
มันมีดวงตาสิ่งที่เราได้ยินก็เหมือนกัน
อืม อ่า
มันก็อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้น
อ่า
เลือกเสพ เราเท่านั้นที่จะแก้ตัวเราเองได้ค่ะก็คือการเสพ
อืม
ข้อมูลต่างๆจากสื่อเนี่ย
ครับ
จะต้องระมัดระวังและต้องทำการเขาเรียกว่าไงปรับใหม่
อ่า
ปรับทัศนคติใหม่ไม่อย่างนั้น
อืม
ยิ่งนั่นยิ่งตายค่ะ
ครับ
อืม
อ่าฮะฮะเห็นช่วงหลังๆมามีผู้คนมาให้กำลังใจคุณหมอเยอะเลยแหละครับ
อืม
โอ้ขอบพระคุณค่ะก็ ในการให้กำลังใจปุ๊บนะนี่คือสังคมไทยมันจะเกิดคนที่อิจฉา
ครับ
หรือคนที่เกลียด
<laughs> ครับ
ครับ
ลุกขึ้นมาว่าในสิ่งที่เขาพูด
อืม
อืม
เรื่องเป็นธรรมดาที่พอเราเข้าใจค่ะ
อ่า อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่เป็นปัญหาค่ะ
อ่านะฮะ
ประเทศไทยเนี่ยจะต้องใช้เวลาอีกนานไหมครับคุณหมอถึงจะเขาเรียกว่าปรับจูนแล้วก็ทำทัศนคติในเชิงประชาธิปไตยให้มันแบบ <laughs> นานาอารยประเทศก็มากขึ้นเนี่ยฮะคุณหมอ
ตอบไม่ได้เลยค่ะ
คิดว่าทนชนะไหม อือฮึ
เพราะว่า การเมืองรอบนี้เป็นการเมืองที่ภายนอกอาจจะดูว่าสับสนไม่มั่นคงนะ
ครับ
อืม
แต่ว่า ภายในเนี่ยเรามามองว่ามันมีข้อที่มันจะต้องร่วมกันทำซึ่งก็ไม่รู้จะทำได้สำเร็จไหมเพราะฉะนั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม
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 นะฮะครับก็ต้องเรียนรู้นะฮะศึกษา
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยอมรับปัญหานี่คือต้องยอมรับซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ยอมรับในสิ่งที่ไม่เหมือนเราคิดไม่เหมือนเรา
ครับ
ค่ะ
เท่านั้นเองแล้วเราแสดงออกมา
ค่ะ
อืม
จะแก้อย่างไรดีก็ต้อง
อืม
ฝากให้สังคมช่วยกันคิดหน่อยสำหรับประเด็นนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อืม
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม
ยินดีค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ